พี่นัทคะ เรามาลองดูกันไหมคะ ว่าของใครจะใหญ่กว่ากัน
คิดในการเรียนเยอะแยะอ้าวแล้วตอนนี้อองตองกับอิงติงเรียนที่ไหนอยู่อะเรียนชั้นอะไรละ
จริงๆเรียนชั้นอะไรล่ะคะ
ปสี่ค่ะ
แล้วอองตองล่ะ
มหนึ่งขึ้นมสอง
อุ้ยพี่นัทเนี่ยเก่งตอนนี้เอ็นติดจุฬาแล้วเนาะลูกเนาะ คณะอะไรนะคะบอกบอกเขาไปลูกบอกน้าเขาไป
ครับ อ่าวิศวกรรมศาสตร์
เห็นไหม
หืมเก่งเนาะ
ตั้งเป้าหมายว่าลูกฉันน่าจะต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะลูกเนาะโอ้โหความฝัน
วิศวะอะไรเหรอลูก
วิศวะไฟฟ้าครับ
โอ้
อืม
ดีมากเลยนะ
หืม
อนาคตเห็นมาลอยๆเลยนะลูกเนาะ
จริงๆ จริงๆอยากเรียนอะไร
ไม่รู้
โอ้ยเด็กผู้หญิงไม่ต้องเรียนเยอะก็ได้มั้งเห็นเดี๋ยวนี้เด็กผู้หญิงจบมาก็ไม่ได้ทำอะไรแต่งงานนะลูกนะนัดเนาะ เราอะต้องเป็นผู้นำครอบครัวกินเยอะๆลูกกินเยอะ
อิงติงยังเด็กอยู่เลย
ๆกินเยอะๆลูก
ครับ
เอาตองมาแล้ว
อ๋อ
โอ้ใส่เสื้อเอวลอยซะสูงเลยยังต้อง
ใครๆเขาก็ใส่กันแบบนี้อะค่ะหนูไม่เห็นผิดเลย
อ๋อเหรอ เหรอ
อ้าวแล้วเธอแต่งหน้าแต่งตาทำผมนี่โรงเรียนไม่ว่าหรือไง
ไม่รู้เนี่ย
ปิดเทอมไงคะ ใครเขาจะไปว่ากัน
ก็บอกแล้วว่าไม่ให้แต่งตัวแบบนี้เห็นไหม
ตอง
แม่ก็หนูเพิ่งถ่ายคลิปมา
ตองพูดกับผู้ใหญ่ดี
นี่เธอเธอไม่ว่าอะไรลูกเธอบ้างเลยเหรอเนี่ย
พูดก็ไม่ฟัง
จะว่าได้ไงเมื่อกี้บอกเสื้อเอวลอยนิดเดียวยัง สวนเลย
อืม
ก็มันจริงนี่คะ ใครๆเขาก็ใส่กันแบบนี้กัน
อืม
แล้วนี่เธอเรียนถึงไหนแล้วเนี่ยเกรดเฉลี่ยเกรดเฉลี่ยเธอเป็นยังไงบ้างเนี่ยสู้พี่นัทเขาได้เปล่าเนี่ย
ตอนนัดได้เท่าไหร่เนี่ย
สามจุดเก้าแปดครับ
โอ้เกือบสี่แล้วนะเนี่ยเก่งมาก
เก่งมากไม่งั้นเข้าไม่ได้หรอกค่ะวิศวะจุฬาเนี่ยเนาะนัทเนาะลูกอืม
ขอบคุณครับ
เก่งจัง
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้สองจุดเก้ากว่าค่ะ
โห
ยังไม่ถึงสามเลยนะต้องให้ถึงสามนะ
อย่างน้อยมันหนูก็ตั้งใจเรียนแล้วอะค่ะ
ก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือก็งี้แหละ วันๆนะอะไรก็ไม่รู้อยู่แต่มือถือถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้
เธอต้องดู ต้อง
แม่ก็หนูทำงานอะ
อะไร
ไม่เห็นจะมีงานอะไรเลยเห็นจ้องแต่มือถือแล้วก็ถือกล้องตัวหนึ่ง ไม่เข้าใจเด็กสมัยเนี้ย
มสองทำงานอะไรเนี่ย
ทำ YouTube ค่ะ
อุ้ยมันจะไปดื้อได้เรื่องอะไรไอ้ยูทง YouTube เนี่ยไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหม
อย่างน้อยหนูก็ได้ตังค์อะค่ะ
สนุกไปวันๆซะมากกว่าละมั้ง
อืมเห็น
พี่ว่าตั้งใจเรียนดีกว่า อืมเพราะเดี๋ยวมันต้องสอบเข้ามหาลัยนู่นนั่นนี่อีกอ่ะ
แล้วเกรดเฉลี่ยแค่
เออ
พี่ยังไม่ได้ทำงานเลยนี่
นี้ พี่นัทเขายังไม่ได้ทำงานแต่อนาคตเขามาฉลุยฉลุยเธออย่ามาพูดแบบนี้นะ
แต่หนูก็ทำงานแล้วนี่คะ
ทำงานอะไรของเธอ
ได้เงินใช้มั่งหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เท่าไหร่กัน
อืมจริงด้วยพี่
อ่ะกินกินกินข้าวดีกว่ามา
เดือนสักพันสองพันได้ไหม
เดี๋ยวพี่ตักผักให้
หนูไม่กินผักอะค่ะ
น่ะเห็นไหมผักมันยังไม่กินเลย เธอนี่
อิงติงกินปะ
กินค่ะ
โอ้เห็นไหม
อ่างั้นตักให้จริงๆหน่อยสิ
จริงๆนี่น่ารักจังเลยนะลูก
น่ารักมาก
เก่งซะด้วยนะเนี่ย
กินผักเก่งมากเลยจริงๆเนี่ยโอ้โหคำใหญ่เต็มเลย
โอ้โห แต่งตัวก็น่ารัก
ระวังสำลักนะลูก
ค่ะ
ไปอยู่บ้านป้าสักอาทิตย์หนึ่งไหม
เนี่ยเอาตอนกินผักบ้างนะลูก
หนูก็กินค่ะ แต่แค่เลือกกิน
ไหนยังไม่เห็นกินเลยวันเนี้ย
ก็แบบนี้หนูไม่ชอบไหมคะ
มันก็ต้องมีชอบสักอย่างสองอย่างละมั้ง
ก็หนูไม่ชอบอะค่ะ
ตอง
เป็นอะไรกับหนูหรือเปล่า
อย่าเสียงดังใส่ผู้ใหญ่เนี่ย
นี่เธอเลี้ยงลูกเธอยังไงเนี่ย
อ่ะอ่ะกินไปกินไป
ฮะ เถียงคำไม่ตกฟากเลยเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยใจกับคนโตเนี่ย พูดไม่ฟัง
นี่นี่ดู
เอา
อ้าวแล้วจะไปไหนเนี่ยอองตอง
มันทำดูมันทำดูมันทำ เลี้ยงลูกยังไงนี่เธอเนี่ยดูซิคนโตคนเล็กนี่แตกต่างกัน
เอา
มารยาทแย่นะลูกเธอเนี่ยไม่เห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่เลย ไปซะละ
ล่อมาแล้ว นี่ โห ของจริงสวยมากเลยอะ นี่ เอามาถ่ายรูปลงเพจดีกว่า ทุกคนคะ อองตองขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่อง YouTube อองตองนะคะ ตอนนี้อองตองได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน
อะไรเนี่ยตอง
ก็โลไง
เอามาทำไมอ่ะ
เขาส่งมาแสดงความยินดี ช่องหนูล้านซับแล้ว
อ๋อก็นึกว่าจะส่งเงิน
เป็นยังไง วันเกิดของแม่ซื้ออะไรให้
<laughs> งั้นขอแม่ปิดตาก่อนแล้วกันครับอ่ะทุกคนช่วยร้องเพลง Happy Birthday หน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ลืมตาได้ยัง
ลืมได้แล้วครับ
ขอบคุณมากเลยลู
อะไรเนี่ยไหนเอามาโชว์หน่อยสิ
เอาแม่แกะแกะแกะ
โอ้เฮียไอโฟนตัวใหม่
อู้ขอเปิดดูหน่อยนะอู้
โอ้โห
ขอบคุณนะลูกโอ้คงเก็บงานเก็บ้เงินเหนื่อยไหมลูกเนี่ย
อู ย
<laughs> เออไม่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 มากครับ
โอ้โห
ไอโฟน สิบสอง Pro ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยนัท
อู
อ้ภิชาตบุตรจริงๆเลยล
เก็บเงินเก่งูจริงๆเลยอ่ะ
กเก่งจริงๆเลยเนี่ยแม่ปลื้มใจในตัวนัทมากเลย
สวยนะเนี่ยสวยเลยเนี่ยโอ้โห
เห็นไหมพี่ออสลูกฉันน่ะเรียนก็เก่งกตัญญูเก็บเงินก็เก่ง
โอ้โห เก่งมากเลยนะอือหื
แม่ปลื้มใจ
อ
สุดยอดสุดยอด
เลย
แหมเงินเยอะเลยสิซื้อ ไอโฟน ให้แม่เนี่ย
แหม
แล้วจริง
เกิดเดือนเดียวกันเนี่ยนะดูซิได้ของขวัญละเดี๋ยวดูซิของแม่จะได้ของขวัญอะไรนะ
ปลื้มจังเลย
อองตองจะมีอะไรให้แม่หรือเปล่านี่
มีเปล่า
มีสิแม่
ฮะเอามาดูเลย
อะไรก็ได้นะลูกเนาะ
ค่ะ
เอ้ยของเขามา ไอโฟน ใหม่ล่าสุด
อืม
ซื้อมือสองมาหรือเปล่าอะคะ
นั่น
เธอพูดอะไรของเธออองตอง อย่างพี่นัทเนี่ยนะจะมาซื้อมือสองให้ป้าเธออยู่แค่มอต้น
จริงๆ ของหนูก็ใหญ่กว่าพี่นัทตั้งเยอะเลยนะคะแม่
นะ
จริงเหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าพูดไปเรื่อยนะ
ก็ไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยนี่คะคนอย่างหนู
แล้วอยู่ไหนอ่ะของใหญ่ๆของ
เอออยากรู้
ลูกเธอแค่มอต้นนี่โม้ไปถึงไหนละ
ไหน
ก็ไม่ได้ขี้โม้เหมือนใครบางคนในตัวนี้อะค่ะ
อ่ะมีอะไรให้แม่มา
ของมาพอดีเลย พี่นัทคะ เรามาลองดูกันไหมคะ ว่าของใครจะใหญ่กว่ากัน
เอาดิไปดูดิอยากเห็นเหมือนกัน
ไป มา
ซื้ออะไรอ่ะ
ไหนอะตอง
นี่ไงคะหน้าบ้าน
ซื้ออะไรให้แม่นะเนี่ยทำตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แม่นะอิงติงดูสิ
หนูอยากเซอร์ไพรส์แม่อะ
พี่เขาซื้ออะไรให้อ่ะ
ไหนอยากรู้
ไหนอ่ะ พาไปหน่อยแล้ว
มีอะไร
ไหนอะลูก ของขวัญแม่อะ ไม่เห็นเลย
แม่
อ่ะ
สวัสดีครับ
ของขวัญมาหรือยัง
คุณอองตองครับเอารถมาส่งมอบครับ ราคาสองล้านห้าชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยรถใหม่ป้ายแดงเลยเหรอเนี่ย
หนูให้
ให้รถป้ายแดงแม่เหรอ
ใช่
อองตองให้ของขวัญแม่เป็นรถ
สุขสันต์วันเกิดนะแม่
แล้วหนูเอาเงินมาจากไหนอะลูก
ก็นี่ไงแม่ที่หนูทำ YouTube ไง
จริงเหรอ
โอ้ยอองตองมันเก่งว่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอองตองเขาก็มีดีถึงเขาจะเรียนแค่มสองแต่เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาก็มีตังค์ซื้อรถป้ายแดงให้แม่นะ
ก็ไม่เหมือนใครบางคนเนาะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ป้าอุลุงแอดเป็นไงหลานน่ะน่าภูมิใจไหม
โอ้โหสุดยอดไปเลยยูทูบเบอร์
<laughs> ไม่ได้ไปกู้ที่ไหนมาใช่ไหม
ไม่ได้กู้ค่ะใช้เงินสดด้วยซ้ำ ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตเหมือนใครบางคนเนาะ
อุ้ยคันนี้กี่เท่าไหร่เนี่ยกี่ล้านเนี่ย
สองล้านห้าค่ะ
ฮะสองล้านห้า
ไม่เป็นไรพี่นัทเดี๋ยวเรียนจบลูกก็ซื้อให้แม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ไปนั่งรถไหมป้าอุ ไปลองนั่งรถป้ายแดงไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ลุงออสลองขับดูไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเธอเอาเลยเธอเอาเลยเธอ
เฮ้ยลุงขอนั่งเป็นบุญ หน่อยก็ได้
ได้ค่ะ
เอาเลย
ยูทูบเบอร์นี่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อะไรมอต้นเองมีตังสองล้านกว่าแล้วเหรอซื้อแม่อะ
อุ๊ยของขวัญชิ้นสำคัญเลยลูกขอบคุณมาก
พี่นัท
เฮ้ยแล้วเดือนหน้ามันเกิดลุงแล้วนะ
<laughs> ลุงล่ะ
เดือนหน้ามันเกิดลุงจำได้ไหม
งั้นเดี๋ยวหนูเก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูไม่ยังไม่บอก
อันนี้ลุงรอนะโอ้โห เก่งมากเลยอองตอง
ปีหน้าก็รับปริญญาแล้วนะลูกเนาะ
อีจริง
ก็แม่ก็มีได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ต้องดูพี่อองตองไว้นะลูก
ค่ะ เก่งเก่งไปไปเราลองไปนั่งรถกันไปเร็วมามามา
ไปเลยพี่
ไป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 นั่งรถใหม่กัน
ไม่อะไม่อะเอาเลยตามสบายดีใจด้วย
นี่แม่ขับดีมากเลยนะ
เอาไม่มานั่งด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ออนเอาเลยค่ะดีใจด้วยดีใจ
ให้แม่ขับเลยใช่ไหม
ใช่
ด้วย
ว้าว
โอ้โหมันรู้อย่างเงี้ย ขอนั่งหน้าได้ไหม
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่เป็นไร แม่ก็ดีใจที่ได้ ไอโฟน จากลูกแล้วล่ะ
โอ้ยขอบคุณนะครับ ไปะ กลับบ้านกันก่อนดีกว่า
อายุน้อยร้อยล้านมีให้เห็น ดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าตัดสิน อายุมากความคิดแย่ก็มีจริง จงคำนึงถึงสิ่งที่พูดไป